ใช้ยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวา,านางจตุสจาสพังและสั่งเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะไรเทโยพุทธาอัตวิสตินายกกาสเพปฏิตาเมหังมัทเกเต,เ,ตเ,ตเตมนิสราสีเสปฏิโตเมหังพุทโธธรรมโม,มทวิโรจเนสังคโคปฏิโตเมหังอุเรสภะคุณาการูหัทเยเม,มอานุรุโธสารีปุตโตจทักคินโกทันโยปิติภักสมิงโมคาโานจวามกเกทักคินสวนเนเมสหงังอาสุงอนันทาราหุโร กัสโปจะมหานามโมอุพาสงวามโสโตะเกเกสโตปิดทิพาคัสมิงสุริโยว,วปะปังครนิสินโนสิริสัมปันโนสโสภิโตมนิปุงคาโวกูมาลักัสโปเทโรมเหสีจิทวาทโกโสไม,มหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิทธนากโอปุนโนอังคุริมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทระปัญจะอีเมชาตานาเลเตติลากามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตศีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศีเตเชนะอังขมังเคสุสันทิตาลาตานังปุระโตอาศิทัคเนเมตตาสุตะกังทักคัดชังปัจจโตอาศิวาเมงคุริมารกังขันธโมระปลิตันจะอาตานติยสุตะกังอาเกษตชนานางอาศิเสสษาปากาลสัตติตาชินานาวรสังยุตาสันตปาการลังกาตาวาตปิตาที่สัญชาตาพาริรันชนตุปัทวาอาเศสาวันิยังยันตุอัน นันชินาเตชัสสาวาสโตเมสกิตเจนะสทาสัมพุทธาปัญชเชลชินาปัญชรา,ามะชัมหิวิหารันตังมหิตตะเลสถาปาเรนตุมังสัพเพเจม,มหาบุริาสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรคโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโท,ทธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเชลติพาหุงสหัสสามานิ พินิม,มิตะสาวุธันตังคีเมฆลังอุทิตะโคระ,ะเสนมารังธานาธิธรรม,มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชะยมังคารานิมาราติเลกะมะพิยุชิตะสัพพระรติงโครัมปะนาราวากะมะขะมะทัตทะยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชะยมังคารานิ นาราคิลิงชะ,ะชะวรังอติมัตตะภูตังทาวัคิจักกะมะสะนีวะสุทารุนนันตังเมตตมภูเสกะวิธินาชิตวามุมนงโทตันเตชะสาภะวะตุเตชะยมังคารานิอุขิตาขัดคะมะติหัตถสุทารุนนันตังทาวันติโยชะนะปะถังคุลิมาระวันตัง อิตีพิสังขะตามโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคะลานิกัตาวากัตทะมุทะรังอิวะคับพิเนยียจินจายทุททะวะจนังชนะกายามะมัชเชสันเตนะโสมวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยามังคะลานิ สัจจวิหายะมาติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทัพภูตังปัญญาปทีปัชาริโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาววัตุเตชะยมังคารานินันโทปนันทัพภูชักวิภูทังมหิตถิงปุตเตนะเถระพุทธเชเคนะทมาปยันโตอิทู ปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวพะวตุเตชัยมังคะลานิทุกขาหะทิฏฐิภูชะเคนะสุทธะหัตถังพม,มังพม,มังพ,ม,ม,งพม,มังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาพิธานังยานาคเทนะวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวพะวตุเตชัยมังคะลานิเอตาปิดพุทธะยะมัคคลังอัะคะ คาถาโยวาจนโนทินาธิเนสาะเตมตันทีหิตตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตฐวานิโมขังสุขังอาธิขเมยยะนโรสัปัญโยมหาการรูปนิโกนาถหิตายาสัพพาน,านินางปุเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยยมังขลัง ชยันโตโพธิยามูเรศักยานาังนันทิวัตตโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยัสุชยมังคะเลอะปะราชิตะปัดลังเกศีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกศพระพุทธานังอักปัตโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคะลังสุปะพานังสุหุททิตังสุขโนสมุตหโต จะสุยิถังพมะมกาลิสุ ปัทกคีนางกายะกัมมังวาจากัมมังปัทกคีนางปัทกคีนางโมนะมโนกัมมังปานิทีเตปัทกคีนาปัทกคีนานิกัตตวานะระพันตเตปปัทถคีเนพระวันตูสัพพมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาวินาสทาโสถีพระวันตุเตระวะตูสัพพมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพาธรรมานุภาวินาสทาโสถีพระวันตุเตระวะตูสัพพมังคลังระรักขันตูสัพพเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนัสธาโสตถีพวันตุเตย,ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาสัมมาทานนะพวันเตปูชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหารามันทะเลเทราจะมัชฌานะวากาจะพิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัมปานาภูตาสุขิตาพวันตุเตชยพุชยาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัฐโวปป,ปาติกานียนิกังธรรมะวารางปติเจเตสัมเพปิทุขสะการุณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรมรมโมธรรมัทราจะปุขราสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะ หิตายาจะอัมเหลักขตุสมัสมสำธัมโมสัมเพปิสัมมาจาริโนวุทิงสัมปาปุยเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปะสันนาหนตุสัเพปิปนิโนพุทธ ทะสาสเนสัมมาทาราังประเวชนันโตกาเรเทวประวัสตุวุธิภาวายาสตตานางสมิธถังเนตุเมทะหนิงมาตาบิตาจะอัธชังนิจจังรักขันติปุตตะกลังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสพัพพทาทุกขับ ปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโลกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาจะอัมเหหิสัพพตังบุญญาสัพพทางสัมเพเทวานุโมทันตุสพัพพสัมปติสิทยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสพัพพทาภาวานาภิรตาโหตุคัดฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธา พระรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนารักขันพันธามิสัพพโส โห Vil. ตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตูนิรันตลงโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตูสัพพเทวตาสัพพัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลงโหตูสัพพังสุมังฆลังลักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจรอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพรารัตนาตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าให้ผลทุกจากภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเลนยอดเศรษฐีเลนไหว้ครู ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพลที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประิษจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุบการเธอ